มาที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนมาลอดโบสถ์ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ จะเป็นปากเสือ อันนี้ใส่รองเท้าลงไปได้เลยนะครับ เราก็มาเอาใบลอดโบสถ์นะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ นี่ครับ ภายใต้โบสถ์นะครับ จะมีคนมาเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเรือของหลวงปู่แย้มนะครับ สมัยเก่าที่ฉันใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดวงวางศิลาฤกษ์นะครับของอุโบสถวัดตะเคียน ครับจะเห็นว่ามีทั้งเด็กผู้ใหญ่มาตลอดนะครับ คนแก่คนเฒ่า ใครดวงไม่ดีดวงตกมาได้นะครับผม ถูกพวกคุณไสยมนต์ดำยาสั่งก็มาลอดได้จะหายนะครับ ภายในเย็นนะครับผม โอเคครับ ทางขึ้น จะออกเป็นปากมังกร นี่แหละครับ ทางออกจะเป็นปากมังกรนะครับ